สวัสดีครับพบกับผม iix_FranK Gaming นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า Spot H ไนน์ นะครับ Number ไนน์ หรือเลขเก้าก็ได้นะครับ พอดีนะครับ ผู้ยังยังพูดไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าเป็นร้อนในนะครับ ขออภัยด้วย นะ ช่วงช่วงวันอาทิตย์ก็ ไม่ได้ค่อยได้ลงนะครับ เพราะว่าฉีดฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะครับ ซึ่งไม่ได้ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะครับเนาะ ขอไปกันด้วย เฮ้ย วันนี้จะมาเล่นเกมแนวนี้นะครับ ชื่อ Spot H ไนน์ นะครับ เป็นเกมแนวที่ คนออกจาก เอ่อ ไม่ใช่ คนมาเริ่มทำงานเสร็จนะครับ ก็เลย กำลังกลับบ้านนะครับ ซึ่งว่า เขากำลังจะไปขึ้นรถนะครับ หารถนะครับ ในที่รถจอดนะครับ เนาะ ซึ่ง พี่อาจจะยังไม่ได้ลองเล่นนะครับ งั้นก็มาเริ่มกันเลย อืม อืม ดู อุ้ย ปิดเองเฉย อืม
Okay, so that's an H nine.
อือฮึ อืม
No, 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 no. Oh, shit. Okay, I need some light.
โอเค กด Space Bar เพื่อเปิดไฟ เปิดสมาร์ทโฟน แล้วก็กดคลิกซ้ายเพื่อตำแหน่งอยู่ไหนว่ารถเราอยู่ไหน เอาไม่เห็นอะ ไม่เห็น ไม่เห็น เอา ไหนอะ โอ้โห อยู่ซอกไกลซะเลย
Hello? Who's that?
อืม ซอกนู้น โอเค โอ๊ยรถรถรถหลบก่อน อืม
I'm alone and scared. I lost my mommy.
โอ้ย
Where did you come from?
You're not afraid of the dark, are you?
Of course not.
Behind you, look.
อ้าว
Oh, where did you go?
เด็กหายเด็กหายครับ โอ้โห ซอกนู้นใช่ไหมโอเค โอเค ว้าว เสียงหัวเราะอืม
What the hell?
โอ้ ว้าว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 
La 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 la. La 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 la. La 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 la
อืม
la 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 la.
โอเค อยู่ตรง อยู่ตรงนู้น
La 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 la.
Oh my god เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งมาร้องตอนนี้ คนกำลังหารถอยู่ Oh my god โอเค อ้าว ฮะ เปลี่ยนตำแหน่ง โอ้ ไม่นะ สองรูใช่ไหม โอ้โห ชัดเลย เยี่ยม ซอกนู้นแน่นอนเลย
Later.
โอ้ อะไรเนี่ย งงหมดแล้ว โอ้ อืม เอ โอ้ย อะไรเนี่ย งเดินงงไปหมดละ โอ้ย เหนื่อยก็เหนื่อย โอ้ย ตายแล้ว ฝั่งนู้นต้องเดินไปอีกข้ามหนึ่ง ว้าว อุ้ย อุ้ย โอ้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 เจเบ็ด ฝั่งนู้น โอเค โอ้ เอาไปไม่ได้ โหซอกนู้นเลย ฮ่าย โอเค โอเค
You're going to die in there. Don't say I didn't warn you.
หืม No, no thanks. Okay, kiss. No, no, no. อ่า อีก อีกเมื่อไหร่จะถึงนะ เดี๋ยวไปอีกอ้อมหนึ่ง โอเค เอ้ย What the fuck? อ่า man อ่า damn it นึกว่า อะไรเหมือนกัน งง งงเลย โอเค เฮ้ย And that is and that is how it midnight and ending ending อ๋อ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เมนต์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย